ยังหนึ่งสองอ่ะสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับฉมวกทองแนะนำตัวนิดนึงทางบ้าน
สวัสดีครับผมฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยครับผม
ชกไปยิ้มไปเหมือนเดิม
ครับ
<laughs> วันนี้เราได้สองปอนด์เลยนะ
ครับผม
เราอุ่นเครื่องที่บุรีรัมย์ไปกี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวก็ชกใครวันนั้น
ชกกับราชสิงห์ครับ
อ๋อวันนั้นแพ้นี่แพ้นะ
ครับผม
นี่นี่ชนะบ้างยังนี่
อ๋อโควิดนี่ยังเลยครับหยุดไปหกเดือนแล้วมาต่อยนี่ผมสู้ใครไม่ได้ครับ แต่ถ้าให้ผมต่อยสม่ำเสมอครับผมสู้เขาได้
เออโอเควันนี้เก็บตัวอยู่ค่ายพีเค
ครับผม
กี่วันได้ครับผม
ครับประมาณยี่สิบกว่าวันครับ
ยี่สิบกว่าวันไปไงคู่ปั้มคู่ซ้อมหลักๆตอนนี้ปั้มกับใครบ้าง
เยอะครับผู้ปั้ม มีตะวันฉายพงศิริศิวกร
โอ้แม่งแต่ละตัว
ก้าวหน้าพวกนี้ครับที่ต่อยต่อยมาหัวปั้มผมครับผม
ตัวเลยดีๆ ทั้งนั้นเลยนะ กี่วันไปเสร็จ
ปั้มแล้ว
เออมากี่วัน
ปั้มประมาณสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์นะน้ำหนักนี้โอเคไหม
ผมอยากต่อยร้อยสี่เอ็ดร้อยสี่สิบตรงนั้นดีกว่าครับ
อ๋อ แล้ววันนี้ร้อยร้อยมันใหญ่ไปหรือว่ามันไม่มีผล
ใหญ่มันก็ใหญ่ไปครับ
ได้สีได้ได้มาสองปอนด์ก็ไม่มีผลอะไร
ครับผมเพราะเขาตัวใหญ่อยู่แล้ว
แต่ภาคสี่มันน่าจะ
มันก็ต้องมันอยู่
สี่ภาคภาคสามภาคไปกันบ้างชนะเขาบ้างยัง
ชนะสองครับแพ้หนึ่ง
โอ้ก็โอเคเนี่ยฟอร์มไม่ขี้เรนี่นะ
ครับผม
อายุเท่าไหร่ปีนี้
สามสิบสามครับ
สามสิบสามสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อย
หกเจ็ดครึ่งหกสิบแปดครับ
ๆเจ็ดครึ่งนะฮะก็คือเป็นคนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับผม
เรามวยสไตล์ไหน
ไม่เข่าครับบู๊อยู่แล้วครับผม
เข่าชนเข่า
ครับผม
เข่าก็ยังเที่ยงคืนแน่วันนี้นะเอานี่ชกมวยมารวมกี่ห้าร้อยเกินไหม
ครับ ไม่ถึงครับสามร้อยได้ครับ
มันแต่ว่าช่วงหลังไม่ค่อยมีรายการด้วย
ครับผม
รุ่นนี้มันหาคู่ชกยากหรือว่ายังไง
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
นะเพราะว่าก็ตัว
ตอนนี้ผมเด็กๆผมก็ไม่ค่อยมีรายการนะครับอายุยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
เออ เออพอยิ่งโตก็รายการก็ยิ่งมีน้อย
พอพอแก่มานี่แต่ว่า ดีแล้วแก่มาแพ้มาเขาให้ต่อยอยู่เรื่อย
ไอ้อย่างนี้จับคู่กับรักสมหมายได้นะ <laughs> เอาเป็นคนฝากพี่น้องเลยวันนี้
ฝากพี่น้องชาวใต้หรือทุกๆคนครับที่เป็น เอฟ ซี ผมเป็นกำลังใจผมด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะเดี๋ยวถามฟอร์มหลังนี่คือสามฟอร์มหลังก่อนคือแพ้ราชสิงห์
แพ้ราชสิงห์แพ้พันพยัคฆ์แล้วก็ชนะแก้วกังวานครับ
แล้วก็ อ๋อก็คือสามก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่โอเคขอบคุณมากน้องชายสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค
พี่บอยไฟไฟล่าสุดหายไปหายไปหกเดือน
หกเดือนครับ
แล้วก็กลับมาแพ้ราชสิงห์
ครับผม
โหนั่นน่าเสียดายเนอะ
ครับนะพี่ถ้าต่อยใหม่ได้เลยนะครับ
เออ อ่ะฮะถ้าต่อยใหม่ราชสิงห์ต้องต้องพิกัดเท่าไหร่พี่
ร้อยสิบสองก็ได้ครับราชสิงห์ผมต่อยร้อยน้ำหนักราชสิงห์เลยครับร้อยสิบสอง
ร้อยสี่สองเท่ากันได้เลย
ครับผม
อ่าอ่าแต่ชูเจริญเนี่ยภาคแรกก็ โอ้โหเขาก็ต่อแพงนะ
พลิก พลิกสามสิบหนึ่งครับ
อ๋อแล้วภาคที่สอง
เอาที่สองป้องกันแชมป์ชนะครับ
อ่าก็ก็พลิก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 นิดเดียว
นิดเดียว ครับ
แล้วไฟต์ที่สามนี่ขาดเลย
ไฟที่สามที่ต่อยครับหมดสองยกไปลองสองหนึ่งครับ
อ่าฮะ
ไม่หมดสี่ยก
อืม
ยกห้ามาผมมาโดนแทงเข่าทีเดียวผมก็แพ้
อ่า ก็แต่ครั้งที่สามที่ชกกันไว้โอ้โหก็ปีหกสามสามปีได้
สามปีได้ครับ
ใช่ไหมพี่วันนั้นกับวันนี้น้องเขาต่างกันแน่นอน
ต่างกัน
แต่วัดสภาพร่างกายตรงนี้น้องเขาได้สดกว่าไหม
ครับผม ไม่แน่ครับ
เพราะพี่ก็ก็เต็มที่มาเหมือนกัน
ครับผม
ใช่ไหมพี่
ผม ผมก็ร่างกายร่างกายดีขึ้น
เออแต่พี่ห้ามชนะนะถ้าแพ้รายการเยอะถ้าชนะแล้วก็ <laughs> ในหัวพิจารครบอกอะไรบ้างครับ
ฮะ ชนะดิชนะมั่งชนะมั่งชนะมั่ง ยังครับต้องเจอเย็นนี้ครับ
อ่าแต่ปกติก็มีอยู่แล้วแหละ
ครับผม
ก็ดูแลตลอดสองกำปั้นสามกำปั้นเนี่ยน่าจะมีขอบคุณครับพี่บอย
ครับ ครับผมครับไฟต์นี้น่าจะชนะแล้ว
พี่ปั้มกับใครบ้างเนี่ย
บ้างกับพวกยอดไอคิวก้าวหน้าตะวันฉายวงศิริศิวกร
เอาหลายคนนะ
หลายคนครับ
อ่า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 
ปั้มเยอะครับที่ค่ายตัวใหญ่ๆแต่มิงดำแต่มิงดำตอนนี้
สมิงดำ
ป่วยครับ
ป่วยเลยไม่ได้ปั้มด้วย